สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานเข้าแล้วแม่แฉแหลกทนายแม่แตงโมเคยมีคดีฉ้อโกงผู้เสียหายเพียบแม่แตงโมส่องานเข้าเพิ่มล่าสุดทนายรณรงค์ขุดแฉทนายความแม่แตงโมคือนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยซึ่งรับหน้าที่เป็นทนายความของนางพนิดาศิระยุทธโยธินโดยทนายรณรงค์แก้วเพชรแฉว่าทนายแม่แตงโมเคยมีคดีฉ้อโกงติดตัวมีผู้เสียหายนับสิบคือยังไงแม่โดยเฟซบุ๊คของทนายรณรงค์แก้วเพชรเผยว่าอ้าวทนายแม่เคยมีคดีฉ้อโกงผู้เสียหายเป็น10คือยังไงแม่ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากซึ่งก่อนหน้านี้ทนายกฤษณะได้เริ่มทำหน้าที่ทนายส่วนตัวกับแม่แตงโมหลังจากได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่แตงโมให้เป็นทนายส่วนตัวพร้อมชงเรื่องขอความช่วยเหลือจากหมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ให้เข้ามาผ่าชันสูตรร่างแตงโมอีกครั้งเนื่องจากยังมีข้อสงสัยและพบพิรุธหลายอย่างเพื่อให้เกิดความกระจ่างในข้อมูลทางคดีซึ่งหมอพรทิพย์ก็ยืนยันไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องผ่าชันสูตรได้เนื่องจากตนไม่มีอำนาจในส่วนนี้ล่าสุดวันนี้มีรายงานว่าทนายแม่แตงโมได้ลงพื้นที่เดินทางมาตรวจสอบเรือโคบอลลำที่เกิดเหตุแตงโมพลัดตกน้ำเสียชีวิตพร้อมเก็บรายละเอียดหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมเพื่อนำไปสืบค้นหาข้อเท็จจริงหลังพบความผิดปกติหลายอย่างในคดีนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ